วันนี้เราอยู่ที่คลองสวยน้ำใสคลองแม่ข่านะครับ
ไม่เปิดไฟเสร็จแล้ว
คลองแม่ข่านี่ก็อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ใครจะมาเที่ยวช่วงนี้เขาประดับไฟสวยงามมากนะครับก่อนปีใหม่ช่วงคริสต์มาสนะครับ
นี่ไงกระเป๋า
มีร้านค้าร้าน อาหาร กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเปิดน่ารักเยอะๆเลยนะครับ ร้าน ขายพวกแอลกอฮอล์ก็มีนะครับ ก็ใครสนใจมาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้นะครับเชิญครับ
มะพร้าวค่ะ คลองแม่ข่าใช่ไหม
ร้าน ร้านบ้านมะพร้าวนะครับคลองแม่ข่านี่เลย
ร้านบ้านมะพร้าวที่ ไอติมของแม่ข่า
เปียง
ว้าว
ดี พ่อค้าใจดีนี่ครับอ่า นี่ครับ ข้าวซอยก็มีนะ ร้านครัวริมคลองหนมเส้น
ขนมจีนปะ
ตรงตรงตรงอันนี้ร้านอะไร ร้านกาแฟชาไทยชาไต้หวัน
น่ารัก
ตอนนี้เราก็แวะร้านหมาล่านะครับ โอตารุนะครับ เป็นชื่อของคลองนะ เห็นเขาว่าอย่างนั้น เป็นร้านชื่อญี่ปุ่นนะ โอตารุ อือหืออร่อย เผ็ดไหมลูก เผ็ดไหม
เขากินซุปดำมั้ง เก่งจังเล
<laughs> ไม่เผ็ดหรอก
ย อ่า
เดี๋ยวเราจะต้องมาโดนข้าวจี่ร้านนี้กัน นี่ ร้อนๆเลยครับ ร้อนฮะกินไม่ได้ นี่ครับ
คือ ว้าว
อ่าเป็นงานนะครับ ขาย ขายเบียร์ นั่ง